เราจะกระตุ้นภูมิคุ้มกัน เราจำเป็นที่ต้องได้โปรตีนที่เพียงพอเพื่อเป็นวัตถุดิบ
อืม
เป็นสารตั้งต้นในการที่ร่างกายเราเนี่ยจะไปสร้างเม็ดเลือดขาว จริงๆแล้วเนี่ยการนอนหลับให้เพียงพอเนี่ยเราสามารถใช้ตามมาตรฐานได้เลยนะคะ คือ 7-8 ชั่วโมงต่อคืนนะคะ และเวลาที่การนอนเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุด โดยเฉพาะในคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็ง
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยมีงานวิจัยพบว่าฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยส่งผลให้ภูมิคุ้มกันของเราเพิ่มขึ้นด้วย
อา
โดยเฉพาะกลุ่มพวก NK cell activity ค่ะพี่หนุ่ย
นะไอ้เรื่องความเครียดเนี่ยเรามีวิธี manage มันเนาะด้วยตัวเราเองเพราะเรารู้อยู่ว่าเราทำอะไรใช่ไหม
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยในเรื่องของเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันไอ้พวก T cell NK ไอ้โดยเฉพาะ NK เนี่ยที่เราบอกว่ามันเป็นทหารน่ะแล้วก็เป็นเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันที่สำคัญมากๆเลยอย่างเงี้ยเมื่อมันลดไปแล้วอย่างเงี้ยเราจะมีวิธียังไงที่ทำให้มันเพิ่มขึ้น มาในระดับที่ปกติแล้วทำให้เราเนี่ยห่างไกลหรือลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งครับ
จริงๆแล้วค่ะเราก็เริ่มปรับเนาะที่เกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์ของเราได้เลยอะค่ะพี่หนุ่ยอย่างแรกเลยเนี่ยที่สำคัญที่สุดที่มักจะแนะนำให้คนไข้ทำให้ได้คือการนอนหลับให้เพียงพอ
อา นอนให้เพียงพอการนอนที่เพียงพอเนี่ยต้องนอนแบบมี
นะคะ ใช่ค่ะ
quality ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะพี่หนุ่ยจริงๆแล้วเนี่ยการนอนหลับให้เพียงพอเนี่ยเราสามารถใช้ตามมาตรฐานได้เลยนะคะคือ 7-8 ชั่วโมงต่อคืนนะคะและเวลาที่การนอนเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดโดยเฉพาะในคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งนะคะไม่ใช่หมายความว่าเรานอนดึกแต่นอน8ชั่วโมงแล้วตื่นเช้าจะถือว่าเป็นการนอนที่ได้คุณภาพก็ไม่ถูกเนาะ
อืม อืม อืม
ต้องเป็นการนอนที่นอนจะไม่เชิงหัวค่ำค่ะแต่เป็นการนอนที่ครอบในการหลั่งฮอร์โมนที่สำคัญต่อร่างกายเรา
อืม
นะคะก็คือฮอร์โมน2ตัวคือฮอร์โมนเมลาโทนินและฮอร์โมนที่ชื่อว่า
อืม อืม
growth hormone ที่ช่วยซ่อมแซมเพราะฉะนั้นเวลาที่ดีก็คือต้องก่อนเที่ยงคืนนอกจากนั้นเนี่ยมีงานวิจัยพบว่าฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยส่งผลให้ภูมิคุ้มกันของเราเพิ่มขึ้นด้วยโดยเฉพาะกลุ่มพวก
Growth Hormone อา
NK cell activity ค่ะพี่หนุ่ย
แม้ว่าเราจะมี จำนวน NK cell ที่พอเหมาะแต่ถ้ามัน
จำนวน ค่ะ
activity ไม่ดีหรือการทำงานมันไม่ดีมันก็ไม่ work
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเพราะเนี่ยมันต้องดีทั้งจำนวนและก็คุณภาพก็คือการตรวจ
ค่ะ
NK activity เพิ่มพี่ไม่ได้ตรวจ
ค่ะ อืมใช่ค่ะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่หนุ่ยยัง acute stress อยู่ก็คือเป็นในช่วงระยะเวลาสั้นๆ
อ๋อโอเค
ค่ะแต่ถ้าเกิดพี่หนุ่ยต้องเครียดยาวนานไปกว่านี้เนี่ยในการตรวจสุขภาพของภูมิคุ้มกันเนี่ยเราต้องอาจลงลึกแล้วก็โฟกัสไปเรื่องการทำงานของ NK ให้มากขึ้นก็คือการตรวจ NK activity
อ่า งั้นก็ถ้าพี่ยัง manage ไม่ได้อย่างเงี้ยยังคงนอนดึกยังคงเครียดต่อไปเนี่ยพี่ต้องดูแล้วว่า NK พี่เนี่ยทำงานได้ดีหรือไม่ก็คือตรวจ NK activity นั่นเองใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่หนุ่ย
อืม
อย่างถ้าเป็นเรื่องในอาหารจริงๆเนี่ยสิ่งที่นัทแนะนำมันมีทั้งตัวที่ควรรับประทานและตัวที่ไม่ควรรับประทานนะคะตัวที่ควรรับประทานแน่นอนเลยค่ะเราจะกระตุ้นภูมิคุ้มกันเราจำเป็นที่ต้องได้โปรตีนที่เพียงพอเพื่อเป็นวัตถุดิบเป็นสารตั้งต้นในการที่ร่างกายเราเนี่ยจะไปสร้างเม็ดเลือดขาวนะคะแต่ทีเนี้ยโปรตีนเนี่ยจะต้องเป็นกลุ่มโปรตีนที่ไม่ใช่เนื้อแดงเป็นกลุ่มโปรตีนที่มาจากเนื้อขาวเป็นหลักใช่ไหมคะพี่หนุ่ย
ไม่ควรรับประทาน อืม อ๋อ อ่า เฮ้ย พี่เคยไปดริปโปรตีนอัลบูมินนี้ก็ได้ใช่ไหมอะ
อืมเพราะอัลบูมินก็คือโปรตีนที่สีขาวถูกไหมคะ
มันมาจากไข่ขาวใช่ป่ะ
ถูกต้องค่ะนอกจากไข่ขาวก็ยังมีกลุ่มปลาเนื้อขาวต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาทะเลหรือปลาน้ำจืดถ้าเป็นกลุ่มปลาเนื้อขาวพวกเนี้ยก็จะช่วยเพิ่มตัวอัลบูมินที่เป็นวัตถุดิบโดยตรง
เออ อ่า อ่า ก็หลีกเลี่ยงพวกเนื้อแดง
ใช่ค่ะ
เนื่องจากมันย่อยยากด้วยเนาะใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ถ้าเรา manage ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วมาเจอนัดที่คลินิกเนาะเพื่อที่จะมาดูว่าอ่ะฉันปรับอาหารก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้งั้นคงจะต้องใช้อาหารเสริมหรือวิตามินช่วยแล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ